สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับ และวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ หกร้อยสามสิบห้า กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับแบ่งปันนะครับผมพระบ้านเครื่องรางนะครับผมของเก่าเก็บสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือเบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับผม สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่นะครับหมายเลขที่หนึ่งตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบแปดตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมถูกใจหมายเลขไหนจดหมายเลขนั้นไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมสังเกตนะครับดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับผมซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับผมเพื่อให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันแบบชัดๆนะครับผมนี่นะครับ รายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมรุ่นแรกนะครับหลวงปู่ศิลานะครับผมมาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญกำมะหยี่นะกล่องกำมะหยี่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับมีรอยจานมือด้วยนะครับผมสภาพผิวเดิมๆแบบนี้นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมดูนะครับลักษณะเหรียญนะครับ สวยคมแบบนี้เลยนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับผม อี พี นี้นะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับฉลองอายุมงคลนะครับผมหกสิบสี่ปีนะครับผมวัดบ้านธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับขออนุญาตขยับไฟแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสองนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สองนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมพัดยศปีหนึ่งแปดนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับผม สำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สภาพผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมพัดยศนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัด ประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการหมายเลขที่สองนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นพระซุ้มกอนะครับผมรายการหมายเลขที่สามนะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระซุ้มกอหมายเลขสามนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมลองดูกันได้นะครับผมผิวสวยงดงามแบบนี้นะครับ ท่านใดถูกใจนะครับผมสามารถโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญสองพี่น้องนะครับหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับผมหมายเลขนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสำหรับเหรียญสองพี่น้องนะครับผมหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับลองดูลองชมกันได้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ หมายเลขสี่นะครับ ถ้าได้ถูกใจนะครับ ไลน์แอดเลยนะครับผมหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้านะครับหนึ่ง ศูนย์ เก้า หกนะครับผม นี่นะครับหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่สี่นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่ห้านะครับเหรียญรุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยสิบนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมรุ่นแรกนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบ หลังยันตรีนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ฉลองอายุครบแปดสิบปีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามมากๆเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระสมเด็จ ปรกโพนะครับผมวัดระฆังนะครับหมายเลขที่หกนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับให้พร้อมกล่องที่เจ้าของเดิมแกใช้เก็บไว้เลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หกใน อี พี นี้นะครับองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม นี่นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จปกโพวัดระฆังนะครับ นี่นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมผิวองค์นี้กันดูได้นะครับ ถ้าได้สนใจนะครับผมถูกใจนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่หกนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคานะครับ สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับเป็นสมเด็จนะครับผมศิลาแรงนะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับองค์นี้นะครับเปิดให้ราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับอีกองค์นึงนะครับผมก็จะเป็นหลวงปู่ศิลาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์นี้กันก่อนนะครับ มีรอยจานมือแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับสมเด็จศิลาแรงนะครับ นี่นะครับดูผิวกันได้นะครับหมายเลขเจ็ดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ นี่นะครับ ปีสองห้าหกสามนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมาครับผมเป็นหมายเลขแปดนะครับอันนี้จะเป็น พระผงนั่งเมฆนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับรายการนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่แปดนะครับ พระผงนั่งเมฆนะครับผมมีรอยจานมือเหมือนกันนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับหมายเลขนี้รายการที่แปดนะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ถ้าได้ถูกใจนะครับผมไม่ควรพลาดนะครับผมถ้าหากสนใจสองรายการขึ้นไปมีราคาพิเศษนะครับผมพูดคุยกันได้เลยนะครับถัดมาครับผมหมายเลขเก้านะครับผมนี่จะเป็นพระหลวงพ่อโตนะครับผมวัดบางกระทิงนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับนะครับผมพระหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะครับสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่เก้านะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆผิวนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆหลังหนังสือเนื้อ เปียกทองนะครับผมหมายเลขสิบนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดหลังหนังสือเนื้อเปียกทองนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเอ็ดนะครับผมเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมพิมพ์ใหญ่นะครับหมายเลขสิบเอ็ดองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมองค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะครับผมเขมโกรนะครับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมรายการนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับ วิสาขบูชาไตรลักษณ์นะครับโชคดีหลังหนูนะครับปีสองห้าสามสองนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นสมเด็จนะครับผมวัดใหม่อมตรสนะครับผมเป็นกลุ่มวัดใหม่อมตรสหมายเลขนี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมรายการที่สิบสองนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จกรุวัดใหม่อมตรสนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบสองนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม พระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสามนะครับผมรายการนี้จะเป็นสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สำหรับนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบสามองค์นี้นะครับพระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมหมายเลขนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนะครับ นี่นะครับลองดูลองชมผิวองค์นี้กันได้นะครับผม เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับรายการนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับพระสมเด็จรายการที่สิบสี่นะครับผมดูนะครับดูเนื้อหามวลสารองค์นี้กันดูได้เลยนะครับ องค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับนะครับผมพระสมเด็จนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับรายการหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมถัดมานะครับเป็นหมายเลขสิบห้านะครับผมเป็นสมเด็จหยกแดงมณีนะครับผมรายการนี้เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับพระสมเด็จกรุวังหน้านะครับผมเป็นสมเด็จหยกสีแดงมณีแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับผมท่านใดถูกใจนะครับรีบโทรรีบสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆดูนะครับอันนี้เป็นผิวด้านหลังนะครับผม ดูนะครับสามารถมองทะลุได้เลยนะครับพี่ๆเป็นหยกแดงมณีนะครับ กุวังหน้านะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระกริ่งคลองตะเคียนนะครับ อันนี้กิ่งยังไม่ตันนะครับพี่ๆเขย่าแล้วมีเสียงนะครับหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระกริ่งคลองตะเคียนนะครับผมนี่นะครับ ดูนะครับผมดูผิวนี้ก็ดูได้เลยนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับ ลองดูลองชมได้เลยนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ไลน์ แอดเลยนะครับหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับถัดมานะครับผมเป็นงั่งตาแดงนะครับพี่ๆอันนี้ผมมีมาแบ่งปันให้ทั้งหมดสองรายการนะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตไม่ลงกล้องนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับผมนี่ผมก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับให้ดูแบบไวๆนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมเป็นงั่งตาแดงนะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับอันนี้เป็นรายการแรกนะครับ เดี๋ยวรูปภาพเพิ่มเติมผมจะถ่ายไว้ให้ครบทุกมุมเลยนะครับผมสามารถสอบถามกันดูได้นะครับรายการสิบเจ็ดนี้นะครับผมสองรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมสองรายการนี้นะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขสิบเจ็ดนี้นะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับงั่งตาแดงหมายเลขนี้นะครับผมสองรายการเลยนะครับผมได้รับพร้อมกันเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแปดนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับดูนะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับรายการนี้เลยนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญกลมรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับผม ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับ ลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับ สนใจสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ ห้าร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้สองนะครับพี่ๆรายการนี้หมายเลขสิบเก้านะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับปิดตานะครับผมเนื้อก้นครกหมายเลขนี้นะครับ พิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมหลังยันดวงใหญ่นะครับ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกตรงนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ นี่นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมดูนะครับ อยู่ในเลี่ยมที่สวยมากนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขสิบเก้านะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับผมองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับผมหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมนะครับ นี่นะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมรายการนี้เป็นพระผงของขวัญรุ่นที่หนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับ นี่นะครับผม สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้นะครับ ถ้าในถูกใจองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับผมพูดคุยกันได้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับปิดตาพ่อแก้วนะครับพี่ๆอันนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อผงคลุกลักนะครับผมหมายเลขนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับ นี่นะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ท่านใดสนใจหลากหลายรายการนะครับผมหรือว่าสองรายการขึ้นไปนะครับผมมีราคาพิเศษให้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นปิดตานะครับหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับ สำหรับปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผม ถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผมรายการนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อรวยรายการนี้นะครับอันนี้เป็นรุ่นรวยทันใจนะครับพี่ๆนี่นะครับ หลวงพ่อรวยหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อรวยรุ่นรวยทันใจนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆหนุมานรายการหมายเลขที่ยี่สิบห้านี้เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม หนุมานนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อนวะนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม หมายเลขนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับอันนี้เป็นสมเด็จอ่าน่าจะสมเด็จก้างปลาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์น่าจะพิมพ์กลางนะครับพี่ๆนี่นะครับหมายเลขนี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับผมสำหรับสมเด็จนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม ถัดมาครับผมเป็น เอ่อพระเปิมนะครับพี่ๆหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับผม สำหรับพระเปิมนะครับ นี่นะครับองค์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับผม เป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ๆลองดูผิวองค์นี้กันดูได้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ นี่นะครับหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับผม สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่ยี่สิบแปดนะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายนะครับผมใน อี พี นี้แล้วนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับอันนี้นะครับผมนี่นะครับจะเป็นตะกรุดนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆที่อยู่ในเลี่ยมสามห่วงเก่าแบบนี้เลยนะครับสำหรับตะกรุดหลวงพ่อกวยนะครับผมอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ในนี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยสายสิญจน์นะครับผ้าจีวรนะครับแล้วก็เป็นทองคำเปลวนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ตะกรุดนะครับผมอยู่ตรงด้านบนนะครับ สำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบแปดนะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับ ตะกรุดนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ยี่สิบแปดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าหกสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ